ได้กบมานะคะทุกคน เอาใส่เพิ่นออกค่ะ แล้วก็มาจีก่อนนะคะทุกคน มาย่างไฟก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยไปสับปอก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 นะคะทุกคน นี่ค่ะ มาเริ่มผักเลยค่ะทุกคน ผักหวานบ้านนะจ๊ะ ไปใส่เมนูของเรา ตัดออกอันหน่อยนิด ตื่มกันนะคะทุกคน วันนี้เฮามาหั่นมะเขือนะคะทุกคน นี่ใส่เกลือลงไปจ้า สิบ่ให้มะเขือดำนะจ๊ะ ล้างผักเตรียมไว้เด้อจ้าเด้อ ผักเมนูวันนี้นะจ๊ะ ใส่มะเขือเป็นหลัก ผักหวานนะจ๊ะ ติดตามต่อไปจ้ะ นี่เฮาก็มาขั้นตอนการสับเด้อค่ะทุกคน ว่าทุกคนสิสับแบบเป็นตอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบฝักก็ได้เนาะ แต่ของหนูอาจจะเป็นตอน เป็นตอนค่ะทุกคน ระวังเหี่ยเด้อ
ของจะมีหน่อย
ใช่ค่ะ
ได้เท่านี้แหละ
นี่แล้วก็สับสับสับไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เฮ็ดเป็นตอนๆแล้วแต่เด้อ
เขียงบ่ผ่านซึกหลาย
สับแล้วประมาณนี้นะคะทุกคน กบนาของเรานะจ๊ะ นี่ค่ะ มาตำเครื่องนะคะทุกคน มีพริกนะคะ เอาตำพริกก่อนบ่ หรือใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
พริก กระเทียม ขาดบ่ได้คือขมิ้นนะคะ ขมิ้น เดี๋ยว ตะไคร้ หอม ระวัง ระวัง ตำหยาบๆ พอประมาณนี้เด้อค่ะทุกคน เอากับขั่วเครื่องก็ได้ค่ะทุกคน ใส่น้ำน้อยนึง พริกมา ขั่วให้หอมก่อนนะคะ ใส่กบลงไปจ้า กบที่เฮาฟักฟักฟักไว้เด้อค่ะทุกคน คนคนคนเด้อค่ะเด้อ ให้เขาหอมๆเด้อ หมอก็สิเหี่ยแล้วบัดนี้ ขั่วให้หอมๆนะคะทุกคน ขั่วให้เขาแห้งๆในก็ได้เด้อจ้า เติมน้ำลงไปจ้า เติมน้ำลงไปได้เลย
เอาคลุกคลิกหรือเอาน้ำหลาย เอานี่แหละ
เอาเบิดเอาหน้าผักหลายแห้ง หน่อยๆเด้อค่ะทุกคน ทาน้ำเดือดอ้อๆเด้อ เติมเกลือหน่อยนึงนะคะทุกคน เพื่อความนัวนิดนึงนะคะ ใส่ส้มติ้วลงไปก่อนนะคะทุกคน ส้มติ้วนะคะ มะเขือเทศนะคะ เพิ่มความเปรี้ยว ผักของเฮามีบะเขือนะคะทุกคน บะเขือ ผักหวาน แล้วก็ผักอีหุ่มนะคะ ยอดอีหุ่มนะคะ ลงไปเลย นี่ค่ะ คนๆ เล็กน้อยค่ะทุกคน กดๆ ลงไป โอ้ ผักหลายแฮง คนได้เลย ตอนการปรุงกะผงนัวค่ะ ขาดไม่ได้ น้ำปลาแดกลงไปค่ะ ว้าว ข้าวคั่ว ความหอม โคเลค่ะ คน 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 คนนะคะ ให้มะเขือสุกก่อนเด้อ ต้มไปเรื่อยๆ จักคราวหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอเขาเดือดออดๆ นะคะทุกคน อันนี้เริ่มเปื่อยแล้วเนาะ นี่ ใส่หอมลงไปเลยจ้า มีหัวหอม เอ้ย มีต้นหอมกับอันนั้นนะคะ ต้นหอมกับกะเพราด้วยค่ะทุกคน นี่ ไข่ๆ แบบนี้เลย กบไข่ๆ นะจ๊ะ อ่อมกบนะคะทุกคน อ่อมอบๆ จ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า อ่อมกบยั่วๆ จ้า แบบนี้เลย กบนานะคะทุกคน ฝนตกกับกบนาออกเลยจ้าเด้อ ได้มาตัวหนึ่งแล้วจ้าทุกคน พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ กบนาแบบนี้เลย นี่ หอมๆ อร่อยอร่อยยั่วๆ เลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอ่อมกบนะคะทุกคน ว้าว เหลืองอุยหุย มาเด้อ มาเด้อ อ่อมกบเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะเด้อ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ผักสารพัดผักนะคะ อ้อมฮั้วอ้อมสวนอยู่นู่นนา ใส่ทุกผักที่เรามีนะคะ เรียบร้อยแล้ว อีกเมนูหนึ่งกับผัดกระเสกน้ำเลยทุกคน นี่ ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลหวานๆ เบาหวานไปเลยจ้ะ ใส่กับผงนัวๆ ด้วยค่ะ คือถึกน้ำ ซอสหอยจ้า ผัดกระเสกน้ำจ้ะทุกคน เครื่องพร้อมเรียบร้อย น้ำร้อนเทลงไปเลยจ้ะ เหยาะน้ำหน่อยนึงนะคะทุกคน ค่ะ พอเขาสลดนะคะเด้อ ให้เขาสลดลงส่ำนึงกะตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ คนให้มันทั่วก่อน หอมมากๆ โอ้ย ปีนเข้าปีนขึ้น เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผัดกระเสกน้ำ จานเป็นจานเก่าเฮาทุกคน อันนั้นมันซอสหอยเด้อค่ะ บ่เป็นหยัง พร้อมเสิร์ฟลงไปเลย ว้าว เรียบร้อยจ้า ผัดกระเสกน้ำ สี่ประตูแคบเข้าครัววันนี้ เมนูอ่อมกบจ้า กบเป็นกบนาเด้อค่ะทุกคน นี่เพิ่นได้ไปจับมาได้เด้อค่ะทุกคน อื้อหือ มีอ่อมกบกับผัดผักกระเสกเด้อค่ะทุกคน เมนูแซ่บๆด้วยกันนะคะ กบนี่เป็นกบไข่เด้ แต่ไข่มัน <laughs> เป็นเม็ดๆ ไข่เพิ่น เออ นี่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 
จับมาได้เนาะ นี่ตัวเดียวแหละ ได้ตัวเดียว
อบไข่นะคะทุกคน มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ
อยู่บ้านก็สิกินจังซี่แหละครับ เวลาไปเที่ยวก็สิซื้อเขากิน
แม่นค่ะ เวลาไปเที่ยวก็สิซื้อเขากิน ลางเทื่อเฮ็ดได้แน่ก็จะเฮ็ดเด้อค่ะทุกคน อันนี้เฮาก็เอาผักอยู่แถวห้อมข้างห้อมสวน แต่เฮามาเฮ็ดเด้อค่ะทุกคนเด้อ เมนูอ่อมกบแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ มาเด้อกินข้าวมาเด้อค่ะ